บล็อกอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า
เรียงอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่แค่แค่ ในคอนเซนเตอร์
พร้อมยัง
พร้อมไหมคะ
พร้อมยังจ้า
พร้อมไหม ไม่หลอกไม่อยู่แล้ว
หน้าพร้อมยังโอเคไหม
ได้ไหม โอเค
โอเคนะโอเคป่ะ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ มีทั้งคนเดินและคนดู
ใช
วัน่นี้ความรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ครับ
วันนี้เอ่อก่อนแรกต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากทางงาน บี เอฟ ดับเบิลยู แล้วก็เจนคิวเนอร์ที่ชวนพวกเรามาวันนี้ขอบคุณมากแบบว่ามีใครได้ใครเดินบ้างนะ
มีน้องออโต้มีน้องโอ
พี่เล็กแล้วก็พี่แบนดอก
แล้วก็มีคลิปดอก
แล้วก็มีพวกเรา มาดู
ซึ่งชุดวันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ยังไงเอ่ยแฟชั่นโชว์ของคิลเลอร์
ก็จริงๆชื่อคอนเซ็ปต์ก็คือ Embrace of Gaia ก็จะมีความแบบว่า จะเป็นลุคแบบว่า feel ธรรมชาติหน่อยๆที่จะมีความแบบว่า เป็นลุคชุดแบบว่า ที่เป็นเนื้อผ้าที่เคย เอามาใช้ในก่อนหน้านี้แล้วกลับมา reuse อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ทำให้มันแบบแปลกใหม่ขึ้น
ซึ่งเราสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้เลย ถ้าใส่แล้วก็จะดูหล่อแบบพวกเราเลย
เลิศเลยล่ะครับ
หล่อธรรมชาติ
ตื่นเต้นไหมกับการมาเดินแฟชั่นปีนี้
ตื่นเต้นมากเลยครับผมตื่นเต้นทุกปีเลยเพราะว่าปีที่แล้วผมก็มาเดินเหมือนกันใช่ที่ขึ้นภูเขาแบบว่า
เออ
เออใช่ใช่ปีนี้ก็ตื่นเต้นเช่นเคยครับเพราะว่ามากับ ใหม่แล้วก็ลุคใหม่ที่โตขึ้นหนึ่งปี
ซึ่งปีหน้าเราก็จะมาอีก
อ่ะ
อยากมา
รอดูครับรอดู
เออ
อยากมาครับอยากมา
โอเคงั้นเดี๋ยวให้ฝากกับ งานแฟชั่นครั้งนี้หน่อยครับมีพรุ่งนี้ก่อนเลยฝากเชิญชวนมาชมกัน
อาชิต
ก็ฝากงาน บี เอฟ ดับเบิลยู ด้วยนะครับผมเป็นงานแฟชั่นที่ของเรานะครับแฟชั่นที่ครับผม
อ่าถามเลยล่าสุดก็คือไป challenge กับพี่แบมแบม
ใช่
อ่า
ใช่
สานฝันสุดๆเลยพี่
สานฝันเลยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
มากมากมาก
ต้องต้องซ้อมกันนานไหมอันเนี้ย
อ๋อ
หรือ
ใช่ก็มีเตรียมตัวบอกว่าพี่แบมว่าจะส่ง challenge มาให้เราก่อนแล้วก็บอกว่าแกะแกะท่าแล้วก็ไปเต้นกับพี่เขาซึ่งตัวผมว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่แบมแบบเป็นศิลปินระดับโลกด้วยแบบว่าพวกเราได้มีโอกาสได้ไปเต้นด้วยก็ดีใจมาก
พี่แบมก็มีแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหม
มีเล่นอยู่อย่างเดียวนะ
คุยเล่นพี่แบบใจดีมาก
คุยเล่นใช่
ถ้ามีโอกาสอยากจะ challenge อะไรที่เป็นของเรากับพี่แบมแบมบ้างไหม
จริงๆ challenge ของเราก็มีถ่ายไปแล้วค่ะมีทีมแบงกับพี่เลนแน่แต่ว่าเอ่อคุยกับพี่แบมแบมเขาบอกว่าไว้โอกาสถ้ามีคอนเสิร์ตหน้าก็อยากจะชวนเขาไป ก็ต้องต้องรอในอนาคต
เร็วๆนี้จะมีอะไรพิเศษให้ได้ดูกันบ้างครับ
พี่ผมว่าไง
มีอัลบั้มแน่นอนครับ Possibility ของพวกเราก็ใช่ไหมใช่ไหมยังไง
ใช่ครับ
ใช่อัลบั้ม Possibility ครับเป็นงานปัจจุบันครับ
งานปัจจุบัน
ใช่แต่ว่าอนาคตก็น่าจะเป็นอัลบั้มครับ
มีอัลบั้มซึ่งแนวจะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณไหน
ก็สำหรับอัลบั้มแรกของ Possibility ของเราก็เป็นอัลบั้มที่รวมซิงเกิลแรกของเราเลยตั้งแต่โมนาลิซานะครับจนถึง Billionaire ก็เป็นแบบว่าเหมือนโลกอัลบั้มของเราที่แบบว่ามีความหลากหลายมากตั้งแต่ซิงเกิลแรกจนถึงซิงเกิลล่าสุด
มีความเป็นไปได้
ใช่ครับทุกอย่างเป็นไปได้
ฝากด้วยนะครับ
ถ้าฝากถึงผลงานในอนาคตหน่อยว่า ถ้ามีเพลงออกมาในอนาคตเนี่ยเราอยากจะทำออกมาเป็นรูปแบบไหนเป็นพิเศษบ้างไหม
ก็บอกเลยว่าพวกเราได้นี่จะทำคอนเซ็ปต์เลยก็คือว่าว่ามีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนรอดูแน่นอนให้ทุกคนรอติดตาม อยากทำอะไร ถ้าของผมถ้าตัวผมเองนะตัวผมเองอยากทำเพลงร็อกครับ แต่รอติดตามอาจจะสักช่วงเวลาหนึ่งรอติดตาม
เป็นเพลงร็อกแล้วมีคนอื่นอยากจะ เพลงแนวไหนเป็นพิเศษอีกไหมเศร้าหรือ แดนหรือ
อะไรอ่ะ
ที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ต้องสักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วแหละ
นี่ผมอยาก อี ดี เอ็ม
เออเดี๋ยวจะปิดไฟเลย
คือแบบยุคแบบยุคจัสตินอะบีเบอร์ สนุกมาก
แล้วถ้าถามว่าเราอยากจะไป challenge กับศิลปินคนไหนไหมในฝันเราแบบเฮ้ยสักสักครั้งหนึ่งอ่ะ
เจมี
อืมใช่
พี่เต็นครับ
เ
อยากเต้นกับพี่เต็นพี่เต็นเป็น ก็ ติดตามก็ที่ชอบพี่เต็นมาแล้วก็รู้สึกว่าว่าเออถ้าแบบว่าถ้าป๊าป๊าเห็นเนี่ยก็อยากให้ป๊าชวนเด็กมาเต้น หลังเวทีสักครั้งหนึ่งนะอยากเราไปเต้นนะครับ
เมื่อกี้เดี๋ยวกลับมาแฟชั่นนิดนึงเมื่อกี้มีคนสัมภาษณ์ว่าแฟชั่นคืออิสระ มันเป็นยังไงเอ่ยแฟชั่นคือความอิสระ
ก็ สำหรับตัวผมผมคิดว่าแฟชั่นมันเป็นเรื่องของว่าทัศนคติหรือว่าสิ่งที่เราคิด การได้ใส่ชุดที่เราชอบหรือว่าการได้ทำได้ออกแบบอะไรในสิ่งที่ชอบมันก็คือการที่ได้เป็นมันได้เป็นอิสระทางความคิดนะครับ ทุกทุกแบบทุก pattern หรือว่าทุกลายที่มันออกมาจากสไตล์ของตัวเองมาจากความเป็นตัวเองของคนเหล่านั้นแล้วก็ใช้สิทธิ์ในการ
อ่ะทีนี้อยากรู้ว่า แฟชั่นของแต่ละคนเนี่ย มันมันปกติแล้วเราแฟชั่นเป็นยังไงบ้างเป็นรูปแบบยังไง
ของผมของผมแฟชั่นประจำผมคือเอา เสื้อด้านในทับกางเกง
เออ
แบบว่าเราเราเราจะแบบทับอีกด้านหน้านึกออกไหมพี่นึกออกไหมแบบว่าแบบว่าอยากให้มันเห็นจุดขัด
อ่าเดี๋ยว insert ก็ภาพขึ้น
ประมาณนั้นใช่ครับ
ก็ได้แต่ชอบแต่งตัวไปเรื่อยๆครับจริงๆชอบแต่ว่ารู้สึกว่าเริ่มแต่งตัวแบบเดินมาก็เริ่มเบื่อเลยคิดว่าอยากลองหา ลองดูว่าจะเป็นยังไง
พอผมชอบแบบว่าแต่งแบบว่า search ใน TikTok แล้วก็แบบว่า search outfit อะไรเงี้ยแล้วก็แต่งแบบว่าลองใหม่ๆ
ซึ่งจริงๆแฟนๆเขาก็รอรอดูอะนะตลอดว่าเอ๊ะแบบซิงเกิลใหม่หรืออัลบั้มหรือผลงานใหม่เราเนี่ยมันก็จะมีความพิเศษของชุดต่างๆที่ก็ค่อนข้างแฟชั่นแล้วก็ว้าวกันทั้งชุดเลย มีแบบที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบครั้งหน้าเนี่ยเราอยากจะผสานแฟชั่นแบบไหนเข้าไปบ้างไหม เป็นแนว
ยากเลย
แบบ
รู้สึกอยากเป็นกีฬา
เออยังไม่ค่อยมี
ใช่เพราะว่า เพราะว่าไม่เคยใส่ แฟชั่นที่เป็นกีฬาเท่าไหร่
กีฬาไหนกีฬาไหน
ฟุตบอลก็ได้ เจอร์ซี่ที่เป็นเบสบอลบาสอะไรอย่างเงี้ย
ว่ายน้ำ
อ่า
ไม่ดีอ่ะ
เอฟวัน
หรือว่าเดี๋ยวอนาคตก็อาจจะได้
ต้องรอดูรอติดตามผลงานด้วยอ่าสุดท้ายฝากผลงานที่มีตอนนี้ได้เลยครับ
ก็ฝากพวกเราได้นะครับผมสามารถติดตามได้ทุกโซเชียลมีเดียนะครับผม DICE dot แล้วก็ DICE underscore แล้วพวกเรามีอัลบั้มแรกนะครับผม Possibilities ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ด้วยนะคะ
เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ